ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านนิยายเรื่องศึกรบทะลุสวรรค์หรือสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดของนิยายชื่อตอนว่า ความเฉลียวฉลาดของเทคนิคลึกลับ หน้าจอขนาดใหญ่ที่สว่างไสวถูกแขวนไว้กลางอากาศภายในถ้ำ คำพูดนับไม่ถ้วนถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ นอกจากคำพูดแล้ว ยังมีแผนภาพที่ซับซ้อนมากของร่างมนุษย์ที่ทำจากแสง ภายในแผนภาพของแสงเส้นที่ซับซ้อนมากมายที่เกิดจากแสงพันกัน ทำให้เกิดเส้นทางที่ลึกลับและแปลกประหลาด ดวงตาของเซียวเหยียนมีความอยากรู้อยากเห็นในขณะที่พวกเขาตรวจสอบหน้าจอแสงอย่างระมัดระวัง เขาหันศีรษะทันทีและเห็นดวงตาของเย่าเหลาซึ่งเป็นประกายเจิดจ้า หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่ตั้งใจขณะถามเบาๆ อาจารย์ท่านทราบหรือไม่ว่านี่คืออะไร แสงในดวงตาของเย่าเหลาค่อยๆหายไปในขณะที่เขายิ้ม และพยักหน้าเขาตบริมฝีปากของเขาและยิ้มในขณะที่เขาพูดพร้อมกับถอนหายใจอย่างแปลกใจ คราวนี้เจ้าหยิบสมบัติขึ้นมาจริงๆ การเปลี่ยนแปลงลึกลับของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับ นี้เป็นเทคนิคลับระดับสูงที่ลึกลับมาก เทคนิคลับอย่างนั้นหรือคิ้วของเสี่ยวเหยียนเลิกขึ้นทันทีเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ นอกเหนือจากวิธีชีและพลังแล้วยังมีเทคนิคลับพิเศษบางอย่างที่มีอยู่ในทวีปพลังชี ผลกระทบมักจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คนอื่นอิจฉาบางคนสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างมาก คืนนั้นที่เมืองวูตานเพื่อนสาวตัวน้อยของเจ้าที่ชื่อว่าวินเอ๋อ ได้ใช้เทคนิคลับขั้นสูงเพื่อให้ตัวเองสามารถยกระดับความแข็งแกร่งของนางสู่ระดับเซียนในช่วงเวลาสั้นๆ เย่าเหลายิ้มขณะที่เขาอธิบาย เซียวเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยฉากในคืนนั้น ที่นางแอบเข้ามาในตระกูลเจียหลี่เพื่อสังหารหลิวซีปรากฏขึ้นในใจของเซียวเหยียนทันที นางซึ่งมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ระดับพลังชีจู่ๆก็เพิ่มความแข็งแกร่งของนางจนถึงระดับที่เพียงพอที่จะต่อสู้กับระดับเซียนได้ เคล็ดวิชาลับนั้นแข็งแกร่งมากจนน่ากลัวเล็กน้อย จากสิ่งที่ข้ารู้การเปลี่ยนแปลงลึกลับของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับเป็นหนึ่งในสมบัติที่ซ่อนอยู่ของหุบเขาเปลวไฟเผาไหม้ แม้ว่าจะเป็นเทคนิคลับที่ไร้ประโยชน์สำหรับคนส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นสมบัติที่เงินไม่สามารถซื้อให้กับผู้ที่มีเปลวไฟที่พิเศษ และไม่เหมือนใครได้อย่างแน่นอน โอ้หัวใจของเซียวเหยียนรู้สึกสั่นไหวเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ยังมีเปลวไฟชนิดพิเศษบางอย่างหรือไม่ มีเปลวไฟใดที่พิเศษไปกว่าเปลวไฟสวรรค์ในโลกนี้หรือไม่ ถ้าใครอยากฝึกเทคนิคลับแบบนี้เงื่อนไขแรกคือผู้ฝึกต้องมีความใกล้ชิดกับไฟ ประการที่สองคือเขาต้องมีเปลวไฟที่ไม่ธรรมดาเปลวไฟพิเศษที่นี่ยังรวมถึงเปลวไฟเหล่านั้นเช่นเปลวไฟสีม่วงของเจ้า แน่นอนว่าเปลวไฟสวรรค์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดโดยธรรมชาติ แต่เปลวไฟสวรรค์มันจะไม่ได้หาได้ง่ายในโลกนี้ ดังนั้นดูเหมือนว่าข้าจะเคยได้ยินว่ามีเพียงผู้นำหุบเขาแห่งหุบเขาเปลวเพลิง เท่านั้น ที่มีเปลวไฟแห่งสวรรค์เย่าเหลายิ้มขณะพูด ถ้าข้าต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเหล่านี้และฝึกฝน การเปลี่ยนแปลงลึกลับของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับนี้ข้าจะเพิ่มความแข็งแกร่งในช่วงเวลาสั้นๆได้หรือไม่ ดวงตาของเซียวเหยียนหมุนไปในขณะที่เขาถามอย่างเร่งรีบ โดยธรรมชาติเย่าเหลาลูบเคราของเขาและยิ้ม เขามองดูใบหน้าของเซียวเหยียนซึ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นในขณะที่เขาพูดสิ่งนี้ที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงลึกลับของสกาไฟอาศัยวิธีการพิเศษและแปลกประหลาดในการดึงเปลวไฟพิเศษออกจากภายในร่างกาย และปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาซึ่งใช้ผลักคู่ต่อสู้กลับและยับยั้งพวกเขา มันแข็งแกร่งเท่ากับเทคนิคลับที่วินเอ๋อ แสดงออกมาในตอนนั้นหรือไม่เซียวเหยียนก็ขัดจังหวะและถาม เย่าเหลาขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหัวทันทีและกล่าวว่า ในตอนนั้นข้าสังเกตผิวของเด็กหญิงคนนั้นและเห็นว่าวันรุ่งขึ้นก็ยังคงเป็นสีดอกกุหลาบ หลังจากใช้เทคนิคลับในคืนก่อนหน้านั้น ทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆจากรูปลักษณ์ของมันข้าเกรงว่ายังมีช่องว่างระหว่างเทคนิคลับที่นางแสดงกับอันนี้ ท้ายที่สุดแล้วเทคนิคลับทั้งหมด ใช้วิธีการบีบอัดหรือดึงข้อมูลออกเพื่อให้ได้ความแข็งแกร่ง สิ่งนี้ทำให้ความแข็งแกร่งของบุคคลนั้นทะยานขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆแต่โดยปกติแล้วจะมีฟันเฟืองมากมายปรากฏขึ้นหลังการใช้งานแต่ละครั้ง ใช้สามการเปลี่ยนแปลงลึกลับเป็นตัวอย่าง ว่ากันว่าทุกครั้งที่ใช้พลังแห่งเปลวเพลิงจะทำให้ร่างกายของผู้คนได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตามจากรูปลักษณ์ภายนอกของนางของเจ้าในวันนั้น นางไม่ได้ประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่เกินไปจากนี้ความแตกต่างของเทคนิคลับทั้งสองประเภทสามารถกำหนดได้ เซียวเยียนหัวเราะอย่างขมขื่นและถอนหายใจในขณะที่ส่ายหัวในหัวใจของเขาเขารู้สึกอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับภูมิหลังลึกลับของวินเอ๋อด้วย อายุของนาง นางจึงมีเทคนิคลับที่แม้แต่เย่าเหลาก็ไม่สามารถหยุดชื่นชมได้ฝ่ายที่สนับสนุนนางแข็งแกร่งเพียงใด เจ้าไม่ควรหดหู่ใจนักการเปลี่ยนแปลงลึกลับของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับนี้ก็ไม่อ่อนแอเช่นกัน ตามที่ข้ารู้หากมีเปลวไฟสามชนิดเทคนิคลับนี้สามารถให้ความแข็งแกร่งของบุคคลเพิ่มขึ้นสามเท่าที่แตกต่างกัน ระดับความแรงของเจ้าจะเพิ่มขึ้นนั้นสัมพันธ์กับความแรงของเปลวไฟที่เจ้าควบคุม ย้อนกลับไปในตอนนั้นผู้นำหุบเขาแห่งหุบเขาเพลิงไหม้มีเปลวไฟแห่งสวรรค์หนึ่งชนิดและเปลวไฟสัตว์อสูรสองชนิด ซึ่งได้มาจากร่างของสัตว์อสูรสองตัวความแข็งแกร่งดั้งเดิมของเขาอยู่ที่ระดับพลังบรรพบุรุษห้าดาว แต่ถ้าเขาใช้การเปลี่ยนแปลงสามครั้งของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับ เขาก็สามารถต่อสู้กับพลังระดับสูงได้อย่างง่ายดายเย่าเหลายิ้มและปลอบเซียวเหยียนหลังจากเห็นการแสดงออกของเขา โอ้ มันอนุญาตให้ผู้ใช้ต่อสู้ข้ามระดับได้จริงเหรอ เซียวเหยียนรู้สึกประทับใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้หลังจากที่เห็นไหโปตงผลักกลับด้วยการโจมตีโคลนของหยุนซานเพียงครั้งเดียว เขารู้ชัดเจนว่าการข้ามช่องว่างระหว่างแต่ละระดับนั้นยากเพียงใดเมื่อถึงระดับบรรพบุรุษ การเปลี่ยนแปลงลึกลับสามประการของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับนี้ ทำให้ผู้ใช้ต่อสู้ข้ามช่องว่างระหว่างระดับพลังได้จากที่เจ้าพูดไปถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างที่เย่าเหลาพูดไว้ นั่นคือขีดจำกัดที่คนคนหนึ่งสามารถเพิ่มได้หากพวกเขามีเปลวไฟสวรรค์เพียงอันเดียว แต่มันแตกต่างกันสำหรับเจ้าผู้ที่มีมนตราเปลวไฟในตัว ไม่ต้องกังวลว่าไฟในร่างกายของเจ้าจะปะทะกันดังนั้นตราบใดที่เจ้ามีเวลาและโชคมากพอที่จะรวบรวมเปลวไฟแห่งสวรรค์สามชนิดได้ ความแรงของเจ้าจะเพิ่มขึ้นเมื่อเจ้าเปิดใช้งานสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับนี้ ในการแปลงร่างครั้งที่สามอาจเป็นสิ่งที่แม้แต่บรรพบุรุษที่สร้างเทคนิคลับนี้ไม่เคยจินตนาการ ท้ายที่สุดเขาไม่สามารถฝึกฝนมนตราเปลวไฟได้เย่าเหลาหัวเราะเบาๆเลือดในหัวใจของเซียวเหยียนอดักไม่ได้ที่จะเดือดเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินคำพูดของเย่าเหลา มีผื่นขึ้นบนใบหน้าของเขาสายตาของเขาดูเร่าร้อนขึ้นเล็กน้อยเมื่อเขามองดูม่านแห่งแสงอีกครั้ง ยื่นมือเข้าไปในของเหลวสีเขียวอ่อนนั้น ด้วยวิธีนี้เจ้าสามารถรับวิธีการฝึกฝนสำหรับการเปลี่ยนแปลงอันลึกลับสามประการของสกาไฟนี้ได้อย่างสมบูรณ์ เจ้าจะไม่ได้อะไรจากการดูที่หน้าจอสว่างนี้เย่าเหลาเตือน เซียวเหยียนรีบพยักหน้าเขาวางนิ้วลงในของเหลวซึ่งค่อนข้างอุ่นม่านแสงที่ลอยอยู่กลางอากาศสั่นเล็กน้อยทันทีที่มันเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก็ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา ครู่ต่อมาหน้าจอของแสงกลายเป็นสายไฟที่ไหลเข้าสู่หัวของเซียวเหยียนโดยตรง ข้อมูลจำนวนมหาศาลพุ่งเข้าใส่จิตใจของเขาอย่างรุนแรงใบหน้าของเซียวเหยียนกระตุกอย่างรวดเร็วสองครั้ง เขาอดทนต่อคลื่นแห่งความเจ็บปวดที่พัดผ่านเขาอย่างเร่งรีบ ขณะที่เขารีบนั่งลงหลับตาและทำความเข้าใจข้อมูลที่มีวิธีการฝึกฝนของเทคนิคลับ ถ้ำบนภูเขาตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งเย่าเหลาลูบเคราของเขาช้าๆขณะที่เขามองดูเซียวเหยียนซึ่งนั่งหลับตาอยู่ ทันใดนั้นเขาก็หัวเราะออกมาอย่างเย้ยหยัน คาดไม่ถึงจริงๆว่าเทคนิคลับของหุบเขาเพลิงที่ลุกโชน ที่ได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนานี้ จะหาทางเข้าสู่อาณาจักรได้จริงๆยิ่งกว่านั้น เจ้าหนูคนนี้ยังได้รับมันมาอีกด้วย ฮ่าฮ่า เยียนหัวผู้เฒ่าผู้แก่คนนั้นไม่เต็มใจที่จะให้ข้ายืมและอ่านมันในตอนนั้น แต่ตอนนี้มันยังคงตกอยู่ในมือลูกศิษย์ของข้า มันได้มาโดยไม่ต้องใช้ความพยายามและกำลังใดๆเลย ถ้าเขารู้เรื่องนี้ข้าเกรงว่าเขาจะโกรธมาก ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วทั้งถ้ำเวลาผ่านไปนานก่อนที่จะค่อยๆจางหายไป เซียวเหยียนที่หลับตาแน่นก็ค่อยๆเปิดตาเขาหายใจออกมาเบาๆในขณะที่ดวงตาของเขาเป็นประกาย วิธีการฝึกฝนสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับนั้นแปลกจริงๆข้าไม่รู้ว่าอัจฉริยะคนใดสามารถสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เซียวเหยียนส่ายหัวและถอนหายใจในขณะที่เขากำลังย่อยข้อมูลที่ไหลผ่านหัวของเขาก่อนหน้านี้ เขาได้พิจารณาวิธีการฝึกฝนอย่างคร่าวๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงอันลึกลับของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับนี้ เรียกได้ว่ามันแปลกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เทคนิคลับหายากมากในโลกนี้ขอบเขตของความหายากของพวกมัน สามารถเทียบได้กับวิธีชีระดับสูงได้เลย เย่าเหลายิ้มและพยักหน้าเขาถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าพอใจไหม โปรดทราบว่าวิธีชีเทคนิคพลังในแง่ของความคุ้มค่า พอใจมาก ครับอาจารย์ ปากของเซียวเหยียนแยกจากกันด้วยรอยยิ้มเขาขมวดคิ้วและพูดว่า แต่ตอนนี้ข้าได้เหลือบมองมันแวบหนึ่งแล้ว การเปลี่ยนแปลงลึกลับสามประการของสามการเปลี่ยนแปลงลึกลับนี้ มีการเปลี่ยนแปลงสามแบบจริงๆ น่าเสียดายที่ข้อมูลที่อยู่ในชิ้นส่วนหยกนั้น บันทึกการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกเท่านั้น ไม่มีโอกาสแม้แต่น้อยสำหรับการเปลี่ยนแปลงสองประเภทที่เหลือ โอ้ มีเพียงการเปลี่ยนแปลงเดียวเท่านั้นเองหรือ เย่าเหลาขมวดคิ้วเข้าหากันเมื่อได้ยินข้อมูลนี้ ไม่นานหลังจากนั้นเขาทำได้เพียงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า นี่อาจเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของหุบเขาเปลวไฟเผาไหม้เท่านั้น ด้วยวิธีนี้แม้ว่าจะมีคนโชคดีที่ได้เคล็ดวิชาลับมาแต่ก็ยากสำหรับพวกเขาที่จะฝึกฝนทั้งหมด แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรปัจจุบันข้าบังเอิญมี เปลวไฟสวรรค์เพียงหนึ่งเดียวในร่างกายของข้าเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะฝึกฝนการเปลี่ยนแปลงแบบใดแบบหนึ่งในตอนนี้ เซียวเยียนโบกมือและพูดในลักษณะที่เปิดกว้าง ถ้าอย่างนั้นเจ้าควรฝึกมันชั่วคราวก่อน เมื่อเจ้าพบเปลวไฟสวรรค์อื่นๆในอนาคต แล้วเราจะคิดหาวิธีรับส่วนที่เหลืออยู่ของเทคนิคจากหุบเขาเปลวไฟเผาไหม้ เย่าเหลาพยักหน้าและพูดเบาๆ เซียวเหยียนพยักหน้าอย่างเงียบๆ จะหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว เจ้าวางแผนจะทำอะไรต่อไป เย่าเหลาถามขึ้นทันที เซียวเหยียนตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้เขารำพึงอยู่ครู่หนึ่ง เขากำหมัดแน่นแล้วพูดว่า ข้าต้องการตามหาพ่อของข้า เมื่อเห็นว่าวินเหลิงยืนยันจริงๆว่าเขาไม่ได้ฆ่าพ่อของข้า ก่อนที่เขาจะตายข้ากลัวว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นความจริง คิ้วของเซียวเหยียนขมวดเข้าหากันขณะที่เขาพูดประเด็นนี้ เขายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า ถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงพ่อของข้าด้วยพลังของเขา พลังชีของเขาจะหายตัวไปต่อหน้าต่อตาแค่คนพลังระดับกษัตริย์ได้อย่างไร เย่าเหลาสะบัดนิ้วเบาๆหลังจากนั้นไม่นานเขารีตาลงเล็กน้อย และพูดเบาๆว่า ความแข็งแกร่งของพ่อของเจ้านั้นจริงๆแล้ว ด้วยพลังชีของเขาดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าเขาจะไม่พึ่งพากำลังของตัวเองให้หายสาบสูญไป อาจเป็นได้ว่ามีคนอื่นทำบางสิ่งเพื่อพาเขาออกไป คนอื่นอย่างนั้นหรือ เซียวเหยียนตกตะลึงชั่วขณะการแสดงออกของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในขณะที่เขาพูด ถ้าเป็นคนอื่นที่ทำมันจริงๆข้าเกรงว่าความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายอย่างน้อยจะอยู่ที่ระดับพลังระดับจักรพรรดิ เพื่อนำพ่อของข้าออกไปต่อหน้าวินเหลิงโดยปราศจากคนหลังโดยไม่รู้ตัว แต่นอกจากข้าแล้วดูเหมือนว่าตระกูลเซียวของข้าไม่เคยเป็นมิตรกับคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อนเลย ด้วยภูมิหลังของตระกูลเซียวเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะผูกมิตรกับคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ แต่ฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังเพื่อนสาววินเออ ของเจ้านางอาจมีความสามารถเช่นนี้ได้ เย่าเหลาพูดอย่างสุภาพ อาจารย์ท่านหมายความว่าอย่างไรข้าหมายถึงใครบางคนที่ส่งนางมาอยู่ในตระกูลเซียวของเจ้า ใบหน้าของเซียวเหยียนสูญเสียไปในขณะที่เขาถามหลังจากได้ยินเรื่องนี้ เด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะฉลาดมาก แต่นางยังเด็กเกินไปไม่น่าเป็นไปได้ที่นางจะมองการไกลเช่นนี้ สิ่งที่ข้าหมายถึงคือสิ่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับฝ่ายที่ยืนอยู่ข้างหลังนาง เย่าเหลาส่ายหัวและกล่าวว่า ตระกูลเซียวของเจ้ามีความเกี่ยวข้องกับพวกเขาบ้างแต่ก็ไม่สามารถพิจารณาได้ว่าเป็นคนดี ความสัมพันธ์ซับซ้อนเกินไป โดยมีความหมายมากเกินไป ในฐานะคนนอกข้ายังไม่ค่อยแน่ใจ ในรายละเอียดครั้งต่อไปที่เจ้าพบเพื่อนสาวของเจ้านั้น เจ้าสามารถถามนางและเจ้าอาจได้เรียนรู้ความลับบางอย่างได้ เซียวเหยียนพบว่าเป็นการยากที่จะถามคำถามเพิ่มเติม เมื่อเขาเห็นการแสดงออกของเย่าเหลา เขาพยักหน้าเล็กน้อย และพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า เอาล่ะไม่ว่าในกรณีใดกองทัพได้ถูกย้ายออกไปแล้ว ข้ายังสามารถจากไปด้วยความอุ่นใจคราวนี้เราต้องรีบไปที่อาณาจักรใหญ่โดยตรง ใช่แล้ว เซียวเหยียนหันร่างของเขาไปรอบๆและค่อยๆเดินไปที่ทางเข้าถ้ำ เขามองดูท้องฟ้าที่มืดมิดในยามค่ำคืนและแสงที่เย็นเยียบส่องผ่านรูม่านตาที่แคบลงของเขา เขาพูดอย่างแผ่วเบาว่า อย่างไรก็ตามการต่อสู้อย่างหนักก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หากเราต้องการออกจากอาณาจักรเจียมาได้สำเร็จ ด้วยตัวละครของหยุนซานเขาจะไม่ยอมให้ข้าออกจากอาณาจักรเจียมาอย่างง่ายดายอย่างแน่นอน เย่าเหลาพยักหน้า เฮ้ในเมื่อพวกเขาต้องการให้ข้าอยู่ข้างหลังดังนั้น พวกเขาควรเตรียมรับการเฆี่ยนตี ข้าเซียวเหยียนไม่ใช่คนใจเย็น เปลวไฟสีเขียวพุ่งออกมาจากนิ้วยาวของเขาทันทีเขาค่อยๆหายใจออกเสียงหนาและต่ำค่อยๆดังขึ้นภายในถ้ำ จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของนิยาย ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ